ก็ขอให้พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เผยแพร่กันไปทั่วโลกครับ วัดบางคลานสวคนดังยังห้าวเป้งไม่เลิก นะมีทั้งหมายศาลมีทุกอย่างวันนี้เจ้าวาดยังเข้าวัดบางคลานไม่ได้ยังห้าวเป้งอยู่ไม่มีใครทำอะไรได้ ตำรวจนะครับยืนเป็นนะจ่าเฉยอยู่ที่นะครับเหมือนสามแยกไฟแดงนะ ทำให้เจ้าวาดเข้ามาทำอะไรที่วัดบางคลานไม่ได้นะครับ คดี140 ล้านนะครับวันนี้ก็ลอยไปลอยมานะจนกระทั่งอยู่ในการควบคุมดูแลของอัยการสอบสวนนะของนะครับ สำนักงานอัยการสูงสุดส่งไปลงไปควบคุมการนะครับกำกับสำนวนคดีการจะออกหมายจับหรือออกหมายเรียกบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคดี140 ล้านจะไม่สามารถทำได้เหมือนเก่าเรียกมาวันนี้เรียกมาพรุ่งนี้ได้เพราะทุกอย่างจะต้อง ได้รับการอนุญาตจากนะครับพนักงานอัยการที่มาควบคุมการทำสำนวนของคดี140 ล้านนะซึ่งความจริงมียอดเงินเพียงแค่85 ล้านนะครับพี่น้องประชาชน นะคดีมูโนะนะครับผู้ระเบิดดอกไม้ไฟมูโนะที่จังหวัดนราธิวาส ก็ลงไปแล้วบอกว่าจะจับอบต.จะไปทำนู่นทำนี่สุดท้ายผมได้แพะมา2ตัวคือจ่าตำรวจ1คนแล้วก็ทหาร1คนแค่นั้นเองที่เหลือเงียบ หายไปกับสายลมและแสงแดดไหนนะครับ5หน่วยงานไหนนะครับอบต.ที่ออกอนุญาตนู่นนี่นั่นตามที่มีการให้แสงกับสื่อมวลชนไป รถ ถูกยิง ผ่านมาหลายปี 2-3 ปี รถถูกยิงคุณเลยนะครับนะแต่ตัวเองเป็นตำรวจระดับสูงกลับไม่ ดำเนินการตรวจสอบรถของตัวเองว่าใครยิง มีเพื่อนเป็นผู้บังคับการสืบสวนนครบาลนะครับแต่เพื่อนก็ไม่เคยตามว่ารถของตัวเองถูกใครยิง เป็นเรื่องแปลกไหมพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ รถตัวเองถูกยิงนะครับ นะครับรถตัวเองถูกยิงแต่ไม่เคยสอบสวนว่าใครยิงรถตัวเองนะครับ คดีอย่างนี้นะครับ นะครับผมเรียนให้ทราบว่า มันเป็นเรื่องสำคัญนะสมมติใครมายิงรถผมเนี่ย ผมจะต้องตามสืบสวนให้ได้ว่าใครมายิงรถผม ถ้าผมมีอำนาจเป็นตำรวจระดับสูง ผมก็ต้องตรวจสอบลูกน้องผมมีมือฉกาจฉกรรจ์เลย นะคดีอะไรต่างๆเก่งหมด ทุกคดีนะครับ นะแต่รถตัวเองไม่รู้ใครยิงไม่เคยสนใจที่จะนะครับให้สื่อมวลชนไปตามคดีรถของตัวเองที่ถูกยิง นะครับนะ เป็นเรื่องแปลกไหมพี่น้องประชาชนพี่น้องข้าราชการตำรวจ200,000 กว่านาย รถนายตำรวจระดับสูงถูกยิง ตัวเองเป็นนายตำรวจระดับสูงที่คุมการสืบสวนสอบสวนแต่กลับไม่ตรวจสอบ ใครที่มายิงรถตัวเองทั้งที่หลักฐาน ก็ หาไม่ยากนะ ทำไมตัวเองไม่ตามรถตัวเองถูกยิง เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมากที่ ตัวเองเป็นเจ้าของ นะครับกำกับดูแลการสืบสวนสอบสวนของตำรวจทั่วประเทศแต่รถตัวเองถูกยิง ไม่ตามว่าใครยิงรถตัวเอง นะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่นะครับนะแปลกมากไหมครับทำไมไม่มีใครตามรถตัวเองเลยว่ารถตัวเองถูกยิงเพราะอะไรและแถมยิงประหลาดด้วยนะ ฮะยิงประหลาดด้วยไม่ยิงกระจก คนเราจะยิงคนให้ตาย นะครับเขาต้องยิงที่กระจก นะเพราะส่วนมากคนขับรถถ้าอยู่ในรถนอนนั่งรอในรถเขาต้องยิงที่กระจก จะกระจกข้างหรือกระจกหน้าก็แล้วแต่นะเขาต้องยิงที่กระจกแต่นี่ไปยิงตรง ขอบประตูล่างแปลกไหมพี่น้องประชาชน ผ่านมา2 ปีเฉยไม่ตรวจสอบเลยอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกว่า นะครับ เรื่องแบบนี้ก็มีในโลกนะมีอำนาจแต่ไม่ทำนะครับแต่ไปทำเรื่องอื่น นะ วันนี้โชคดีนะคดีที่กันจอมพลังเนี่ยนะครับเปิดเรื่องพ่อฆ่าลูก นะ โชคดีว่าอยู่ในมือของผบชน.ทิติแสงสว่าง นะ สื่อมวลชนก็ไปติดตามก็ นะครับนะก็ไม่ได้แสงเท่าไหร่เพราะว่าทิติแสงสว่างเขาผบชน.เขาไม่ชอบให้ข่าวนะก็ทำงานกันแบบเงียบๆนะครับละเอียดละเอียดนี่คือหนึ่งสิ่งหนึ่งก็ตามนะครับว่า เราจะไม่เห็นการแถลงข่าวของกองปราบปรามในคดีกำนันนกนะครับทำเพื่อเราจะไม่เห็นการแถลงข่าวของบชน.ในคดีพ่อฆ่าลูกนะครับหลายศพเนี่ยทำเพื่อครับนะเขามีหน้าที่ในการติดตามนะทวงถามนะครับเอาคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายนะครับไม่มีเวลามาให้ข่าวนะครับนะให้กับสื่อมวลชนนะครับนะการให้ข่าวสื่อมวลชนนะครับไม่ใช่มาให้ข่าวตอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะนัด4 โมงเย็นนัด6 โมงเย็นมาหนุน4 ทุ่ม 5 ทุ่ม นะ <coughs> ครับ นะนี่มันทำให้เรามองเห็นภาพอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าการทำงานยุคใหม่ที่บอกว่าต้องเปิดกล้องวงจรปิดนะมีพิธีกรนะครับรายการชื่อดังนะมีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังบอกว่ายุคใหม่ต้องเปิดกล้องวงจรปิดให้ประชาชนเห็นถ้าผมเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นทนายผู้ต้องหาผมหวานเจี๊ยบเลยนะผมยิ้มเลยเพราะว่า เรา <coughs> ได้เห็นหลักฐานนะที่เราจะมาตั้งหักล้างได้นะครับในสำนวนคดีนะก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่า ทุกเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับ นะ อย่ามองในสิ่งที่เห็น นะครับอย่ามองในสิ่งที่เห็น ไม่มีใครนะครับ ที่จะพูดให้ตัวเองดูแย่หรือให้ตัวเองดูไม่ดี นะวันนี้นะครับมันเป็นภาพลวงตานะที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่านะครับ นะอีกไม่นานหรอกครับพี่น้องประชาชนจะได้เห็นภาพของจริงนะในการทำงานของ ตำรวจแต่ละท่านนะครับ วันนี้ผมบอกครับว่า วันนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่า ผมบอก นายตำรวจผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง บอกทีมงานของนายกเศรษฐาด้วย ถ้า อยากปราบปรามยาเสพติดให้3 เดือนเห็นผลนะครับ มาคุยกับผมได้ ผมมีชาร์ตข้อมูลของกระบวนการค้ายาเสพติด นะครับ ที่สามารถให้นะครับ เรามีสายลับเรามีนะครับคนชี้เป้า เรามีเส้นทางการเงินนะครับของกระบวนการค้ายาเสพติดนะ พี่น้องประชาชนคนในประเทศ เมื่อไม่ถึงอาทิตย์ที่ผ่านมา มีคนหนึ่งถูกอุ้มโดยใส่กุญแจมือถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะไปที่อะไรชัยบาดาลหรือเปล่านะครับที่ว่าถูกเอาไปนะครับ ทำร้ายในป่า พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าคนที่เป็นคนร้ายคือใคร เป็นทหารพราน กับทหารเรือ ไปทวงเงินค่ายาไอซ์ครับพี่น้องประชาชน ก็เลยจับไอ้เนี่ยค้างค่ายาไอซ์ก็เลยจับไอ้เนี่ยไปนั่งยางนะอยู่ในป่า อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่า คนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไม่ใช่พี่น้องประชาชนคนธรรมดาทั่วไป แต่เป็นทหารเรือเป็นทหารพราน มาทวงเงินค่ายาไก่หมอนี่ไม่ได้ก็เลยจับไอ้เนี่ยนะครับเอาไปนะ อยู่ในป่านะครับใส่กุญแจมือไขว้หลังที่นะครับเป็นข่าวเมื่อเร็วๆนี้นะครับเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆว่า ข้อมูลพวกนี้ พี่น้องประชาชนไม่รู้ไม่มีใครที่จะกล้าเปิดสื่อมวลชนไม่กล้าเล่นเพราะอะไรเพราะว่าเป็นทหาร จับคนไปนั่งยางจับคนไปอยู่ในป่าเพราะอะไรเพราะมาทวงเงินค่ายาไออมไปไม่จ่าย นี่คือสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ นะ ผมเรียนแล้วว่า ปัญหาของทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นวัดบางคลานนะครับไม่ว่าเป็นปัญหาเรื่องยาเสพติดนะปัญหาเรื่องเกษตรกรต่างๆเหล่านี้ นะครับ ผมทำให้นะครับ โดยที่ผมไม่ ได้มุ่งหวังเรื่อง สตางค์หรือรางวัลนำจับ นะเรื่องของยาเสพติด แต่ผมต้องการนะครับไม่ให้ลูกหลานของคนไทย ตกเป็นทาสยาเสพติดโดยที่มีข้าราชการนะครับ ทำกันเป็นกระบวนการในการค้ายาเสพติด นะครับวันนี้ บ้านเมืองบอบช้ำมากพอแล้ว ลูกหลานเราตกเป็นทาสยาเสพติด ผู้ใหญ่คุยกับผมว่าแล้วทำอย่างไรที่จะให้คนป่วยไอ้ผู้เสพเนี่ยนะ ที่มาเป็นคนป่วยในการรักษา ผมจะเล่าความจริงให้พี่น้องประชาชนฟัง ผมมีคนคนหนึ่ง ติดยาบ้านะครับ มานานมากกว่า5 ปีจนกระทั่งประสาทหลอน ไอ้นี่ไม่ทำอะไรมาก วันๆก็ไปขโมยกระดูกศพนะแถวในป่าช้าเอามาแขวนตามบ้านตัวเองแขวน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 มีทั้งแขนขามีทั้งซี่โครงอะไรแขวนรอบบ้านเลยเอาเชือกแขวนแขวนในบ้าน วันดีคืนดีก็นะครับ เผาบ้านตัวเองวันดีคืนดีก็ไปงัดบ้าน ใกล้เคียง แจ้งความตำรวจ ตำรวจเอาไปส่งโรงพยาบาล นะครับไปอาละวาดที่โรงพยาบาล อีก3 วันครับหมอปล่อยกลับมาแล้ว แล้วก็กลับมาก็เหมือนเดิมก็มาใช้พฤติกรรมเหมือนเดิมคือไปงัดบ้านคนนั้นไปทำอย่างนี้ไปอาละวาดนะครับไปทุบตีคนนั้นคนนี้ใช้ไม้ตีคนแก่ คนชรา ในพื้นที่ของ จังหวัดนะครับที่ไอ้คนนี้อยู่ นี่คือการ การแก้ปัญหาที่ อยากให้ท่านนายกเศรษฐารู้ด้วยว่า กระทรวงสาธารณสุข นะมีงบประมาณในการเข้าโครงการบำบัดผู้เสพนะเป็นผู้ป่วย แต่นี่ไงครับผู้เสพเป็นผู้ป่วยพอไปส่งโรงพยาบาลหมอก็ไม่รู้จะทำยังไงกลับบ้านเถอะเนอะกลับไปอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมส่งกลับครับพี่น้องข้าราชการครับนะพี่น้องประชาชนครับ เขาส่งกลับมามันก็มาก่อวีรกรรมเหมือนเดิม ยิงมันตายก็ติดคุก ไปทำร้ายมันก็ติดคุกอีก นะเพราะว่ามันเป็นคนบ้าประสาทหลอนแล้ว เราไม่มีสถานที่บำบัดนะครับที่จะรักษาคนพวกนี้เนี่ยอย่างจริงจังนะ ไอโครงการต่างๆเนี่ยสมัยก่อนก็ใช้วัดนะครับเป็นที่บำบัดอย่างเช่นที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสมุทรสงครามหรือสมุทรสาครเนี่ยนะจะมีวัดนะครับเป็นสถานที่บำบัดแล้วก็บำบัดจริงๆนะครับสวดมนต์อะไรต่างๆนะอดยาอะไรเนี่ยใช้ยาปฏิชีวนะในการนะช่วยบำบัดให้คนที่ติดยาสามารถเลิกยาได้จริงแต่ใช้เวลานะครับไม่ใช่3 วัน 5 วัน 7 วันไม่ใช่นะ คนเหล่านี้ เมื่อหายแล้วจะต้องมีการติดตามพฤติกรรม ว่ากลับไปเสพยาเหมือนเดิมหรือไม่จะต้องมีการไปตรวจสอบนะครับต้องมีเจ้าที่ติดตามว่าคนคนนี้ไปอยู่ที่บ้านไหนยังไงนะถ้าอยู่ที่บ้านทำงานอะไรหรือมีงานทำหรือไม่ถ้าไม่มีงานทำนี่ก็กลับไปเสพยาต่อก็กลับมาเป็นวัฏจักรเดิมที่ต้องเอามาบำบัดสิ่งต่างเหล่านี้นะครับผมต้องบอกว่า ปัญหาของกระบวนการยาเสพติดเนี่ยต้นตอมันแก้ไม่ยากนะ หนึ่งแก้กฎหมายนะครับสองนะ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับ กระทำความผิดแต่เนื่องจากว่าเป็นทหารเรือเป็นทหารบกเป็นทหารพรานนะเป็นตำรวจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ องค์การทหารเขาจะช่วยกัน จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน นะครับทหารไอ้น้อยพวกเนี้ยมันก็หาเงินให้นายพล หาเงินให้กับผู้ใหญ่ เวลามันถูกจับถูกอะไรก็ นะ เป็นเพื่อนกับตำรวจผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอ้ยมึงทำยังไงก็ได้อย่าให้คดีนี้นะเป่าคดีให้กูหน่อย ผมรู้หมดครับว่าคดีไหนเป่าไม่เป่า ผมเจอมากับตัวเอง 4-5 คดี 3 ปีที่ผ่านมา ผมจับคนที่ขนยาบ้านะครับหลายร้อยล้านเม็ด นะเป็นนรขมีใบสารภาพเรียบร้อยบันทึกวิดีโอพร้อม นะ ขายให้กับเอาขนมาที่กรุงเทพและต่างจังหวัดและถึงลงไปใต้ นะไอตัวคนขนเนี่ย แม้กระทั่งรถยังไม่มีเลย แต่ ไอคนที่อยู่สัตหีบรวยเอารวยเอา เนี่ย ผมต้องบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ถ้านายกเศรษฐาอยากจะแก้ปัญหายาเสพติดจริงนะครับ นะผมยินดีให้ความร่วมมือนะครับ นะ ผมยินดีให้ความร่วมมือตังไม่ต้องครับ ขอกาแฟแก้วเดียวเดี๋ยวจะเอาหลักฐานมาให้ดูนะว่าขบวนการนี้มีใครบ้างเรามีเป็นชาร์ตนะครับ นะชาร์ตขบวนการต่างๆสมัยในอดีตผมเป็นคนที่ทำข้อมูลขบวนการลักลอบนำเข้าแรงงานเถื่อนที่สังขบุรีไปดูได้เลยครับพิมพ์ได้เลยครับอัจฉริยะเปิดยุทธการฟ้าสางร่วมกับตำรวจภาค 7นะที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปดูในสื่อออนไลน์ได้เลยมีชื่อผมอยู่ ผมเป็นผู้นำค้นเป็นผู้ที่ทำข้อมูลในการปราบปรามกระบวนการลักลอบขนแรงงานเถื่อนแล้วก็ ในการโยกย้ายตำรวจถึง48นายในการรับส่วยกระบวนการลักลอบขนแรงงานเถื่อน ครับ สิ่งต่างๆเราเนี่ย เราก็ไปทำที่ภาคอีสานก็คือภาค4นะเราก็เข้าไปปราบปรามการลักลอบขนยาของนรข.หนองคายศรีเชียงใหม่ จนวันนี้สามารถจับไอ้กุ้งอนุชิตมะลิหอมมือขนยาเสพติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่ขนยาบ้ามามากกว่า200ล้านเม็ด100กว่าครั้งนะครับมีทั้งยาไอเที่ยวหนึ่งประมาณนะครับ1ตันก็คิดดูดิครับ100กว่าครั้งก็100กว่าตัน นะเคตามีนครั้งละ40กิโล100กว่าครั้งเท่าไหร่เฮโรอีนนะครับครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า1ตันก็คิดดูดิครับว่า100กว่าตัน เห็นไหมครับนี่คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในภาคอีสานมีการปล่อยปละละเลยไม่มีการตั้งด่านความมั่นคงไม่มีการตั้งด่านตรวจนะครับเพราะอะไรไหมครับเพราะจังหวัดที่ผ่านที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ผู้การจังหวัด เสียตังมาก็ต้องเอาตังคืนทำไงครับสมัยก่อนเปิดว่าเป็นโควิดขยิกตาครับพี่น้องประชาชนเฮ้ยมึงไปเลยนะแล้วก็เคลียร์ทาง เอาตังยาเสพติดก็เอาครับเพราะอะไรเพราะว่าตกลงไปแล้วว่าต้องซื้อตั๋วเท่าไหร่เป็นผู้การจังหวัดอย่างน้อยจังหวัดหรูๆเนี่ยต้องมี100กิโลนะครับพี่น้องประชาชน นะเป็นผู้การจังหวัดเนี่ยต้องเสียเป็น100กิโลขั้นต่ำต้องมี50กิโล ตอนโควิดไม่มีสถานบันเทิงนะ ทุกอย่างปิดหมดเหลือแต่วัดครับนะวิธีเดียวทำยังไงเนี่ยก็ต้องหลับตาให้ยาเสพติดขนผ่านไปสักเที่ยว2เที่ยว ให้พ้นจังหวัดกูไปแล้วกันนะที่เหลือมันถูกจับจังหวัดหน้าเรื่องของมึงแต่ตังจ่ายกูก่อน นะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจริงทั้งสิ้นนะครับนะเราเห็นมากับตาทางนั้นเราเห็นมาเรามีหลักฐานหมด ถ้านายกเศรษฐาสนใจนะให้ทีมงานติดต่อผมได้นะครับนะแล้วก็ตำแหน่งเลขาธิการปปส.ฝากทวีสอดส่องหน่อยรัฐมนตรียุติธรรมนะ คัดคนที่มาเป็นเลขาปปส.นะครับ คัดให้ดีหน่อยนะเลขาปปส.เนี่ยเป็นหน้าเป็นตาของกระทรวงยุติธรรมอำนาจหน้าที่เหมือนเลขาธิการปปงนะครับแล้วก็เท่าที่ผมทราบนะครับนะจะมีหน้าห้องรัฐมนตรีทวีสอดส่องเนี่ยนะครับซึ่ง ในขณะนี้นะครับถูกตั้งกรรมการสอบอยู่แล้วก็มีการใช้เส้นสายให้ปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับยุติเรื่องนะครับหรือมีความผิดวินัยไม่ร้ายแรงนะแล้วก็ได้ข่าวว่าจะมาเป็นคุยโม้ทั่วกระทรวงยุติธรรมว่าจะมาเป็นหน้าห้องของรัฐมนตรีนะครับทวีสอดส่องนะผมบอกท่านทวีสอดส่องว่าระวังนะครับผมแฉเรื่องจอมปี้นะแล้วน้องคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยนะครับก็เป็นเพื่อนผมเมียเพื่อนผมเองที่มีความสัมพันธ์ชู้สาวกับเจ้ากรมจอมปี้นะตอนนี้ทิ้งเจ้ากรมจอมปี้นะครับไปเอากับอีกคนนึงนะครับซึ่งกำลังปี้กันอยู่นะถ้ามาอยู่หน้าห้องท่านทวีสอดส่องและเป็นนะครับหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีนะหน้าห้องสำนักงานรัฐมนตรีทวีสอดส่องผมว่าภาพดูไม่งามนะครับนะแล้วผมก็จะแฉเรื่องปี้ปี้ปี้นะแล้วก็ผมบอกให้เลยว่าที่ทำงานของท่านรัฐมนตรีนะครับอาจจะมีปี้คู่ใหม่ก็ได้นะก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าเรื่องแบบนี้นะครับคัดคนมาเป็นหน้าห้องของท่านก็ต้องคัดคนที่มีประวัติขาวสะอาดนะครับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับมันมีคำว่ายุติธรรมอยู่ท้ายนะครับยุติธรรมนะต้องนำหน้าเสมอถ้ายุติธรรมนะครับคัดคนไม่ดีมานะครับมีทีมงานไม่ดีนะครับไปเก็บเงินรถหรูที่ผ่านมาไปเก็บเงินรถหรูคาราล้านไปเก็บเงินที่สหกรณ์ที่กระบี่นะก็มาหลายกิโล แล้วมาแบ่งกันนะแล้วก็ไปพัวพันนะครับสิ่งต่างๆในคดีของ Forex 3D อย่างนี้ในอดีตที่ผ่านมานะแล้วก็ไปเกี่ยวพันกับเรื่องของนะครับการปล้นสถานทูตนาอูรูอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ฝากท่านรัฐมนตรีป้ายแดงทวีสอดส่องนะครับคัดหน่อยนะคัดสรรหน่อยเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่ขาวสะอาดนะถ้า มาไม่คัดสรรถูกเราตรวจสอบนะครับท่านอย่าโกรธผมเพราะผมพูดความจริงนะครับเพราะน้องผู้หญิงคนนี้ปี้ทั่วไทยครับนะสวัสดีครับ